วัสดีค่ะอยู่กับช่องฮิโก้ อืม น่าจะเยอะ จะเริ่มฝัน อืมจะเริ่มอย่างละของใครไม่ใครเด็กมา อืม อยู่ไหนนะ พอไม่ อืมเลยพออยู่ไป โอ้ยยับยืนเลยสีฟ้า อะไรโคตรยับยืนสีฟ้าโคตรยับยืน ไปเลยไปเลยไป เฮ้ย เอ้ยสีฟ้าเริ่มเริ่มต่อสู้ได้ อ่ะตายตายตาย โอ้ยกด สีแดงชนะเหรอ โอ้โห อันนี้อันนี้เขาก็เรียกว่าลำเอียง อะไร ยาต้องมันให้เยอะ อืม ฝัด ฮะ อืม เหมือนเดิมเหมือนเดิม อืม อืมอืม อืมตายตายตาย ตาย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  สีใครชนะสี สีฟ้าชนะ โห มาเยอะ เกิน เอาฟ้า ดับนะอืม ไอ้ยะ เฮ้ยไอ้คืออะไรอ๋อ มาชิบูม ชิชิป ชิป อืมเอาแค่สี่ตัวไม่ใช่เอาห้าตัวพอ ก็เก้าหนึ่งตัว ไม่ใช่เอาเก้าสองตัว หนึ่งสอง สาม สี่ หนึ่งสอง เปิดฉากเอาเอา ฉากโจมตีแล้วเอา มาเลยเอาเอาเอา อะเอ๊ะ คือการหมดจะตายแล้ว อ่ะ เอิม ไป เร็วเร็วค่ะ เอ้ยเลือดเต็มแล้ว อืมเฮ้ย เตะ yes สีฟ้าชนะ โอ้โห อึบ อึบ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  อืมอืม ไป ตาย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  โคเซนเซอร์เยอะ ดูสิโคตรเยอะ ก็เลยใส่ปุ่น อันนี้อันนี้หนักกว่าอันนี้หนักกว่า เริ่มจะหมดแล้ว จะหมดแล้ว เอ๊ะ ที่เยอะ ช้าแล้ว โอเค โอเค ซีเคซีเค ตาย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  อ่าตาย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  ตาย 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 อืม